โดนอีกราย เซียงเซียง แจ้งติดโควิด-19 หลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ เป็นคนบันเทิงที่ออกมาประกาศติดเชื้อโควิด-19 อีกรายสำหรับนักแสดงสาวเซียงเซียง พรสวงรวยรื่นค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวได้สัมผัสและใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ จึงได้ทำการกักตัวและก็ตรวจ ATK ปรากฏว่าขึ้น 2 ขีด ในวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ จึงได้ทำการตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่าตรวจพบเชื้อโควิด-19 ในวันที่ 6 มีนาคม ตอนนี้กำลังรอเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนแล้วล่ะค่ะ โดยสาวเซียงเซียงได้โพสต์แจ้งข่าวประกาศว่าตนเองพบเชื้อโควิด-19 ผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ หลังจากทราบว่าตัวเองสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด-19 เซียงเซียงได้กักตัวแล้วก็ตรวจ ATK ขึ้น 2 ขีดค่ะ ในวันที่ 5 มีนาแล้วก็ได้ไปทำการตรวจ RT-PCR ในวันที่ 6 มีนาค่ะ ผลออกมาว่าพบเชื้อค่ะ เราขอโทษทุกคนที่เจอกันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เซียงเซียงกำลังรอเข้าระบบรักษาตามขั้นตอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามา และขอโทษทุกท่านที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ งานนี้ก็มีเหล่าเพื่อนๆในวงการและก็แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจสาวเซียงเซียง ให้หายป่วยเร็วๆเป็นจำนวนมากค่ะ